สวัสดีค่ะทุกคนพี่อิ๋งนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาเจอกันในข้อสอบ TOEIC นะคะ ข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่ออกบ่อยมากๆ เป็นลักษณะแบบนี้คล้ายๆกันนะคะ ก็คือเป็นเรื่อง word family ค่ะ มันจะเป็นคำเหมือนๆกันเห็นไหมคะ broad นะคะ แปลว่ากว้างขวางแบบกว้างๆแบบเยอะๆอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะทีนี้นะคะคำข้างหลังต่างกันให้เราดูคำหน้าช่องว่างและหลังช่องว่างค่ะคำข้างหน้าเจอ a and the เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอ article นะคะ หรือคำที่นำหน้าคำนามที่เป็น a and the คำข้างหลังนี่คือคำนามค่ะ หน้าของคำนามเราจะเติม adjective เสมอนะคะ ซึ่ง adjective ก็คือคำว่า broad นั่นเองค่ะ ถ้าเป็น broadly นะคะ ก็จะเป็น adverb นะคะ เวลาเจอ ly เนี่ย ก็คือเป็น adverb บ่อยมากๆ มักจะเป็นคำชนิดนั้นนะคะ ก็จะตามกับ verb ค่ะ ส่วน broaden ก็คือเป็น verb นะคะ แล้ว broadness เจอ ness นะคะ ก็เป็นคำนามค่ะ ทีนี้ในโจทย์เขาบอกว่าเพื่อที่จะทำให้เกิดความพึงพอใจนะคะ ในหลาย ๆ รสนิยมนะคะ หมายถึงว่าแบบความชอบแตกต่างกันอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะให้แบบพอใจทุกคนเลยถึงแม้ว่าความชอบเขาจะแตกต่างกันนะคะ เราเลยพยายามที่จะเสนอทางเลือกของแบรนด์ที่หลากหลายที่กว้างขวางที่แบบเยอะ ๆ นั่นเอง ดังนั้นตอบข้อ A ค่ะสำเร็จสำเร็จนะคะ